สวัสดีครับสำหรับวันนี้ผมก็จะได้นำธนบัตรสิบบาท แบบที่เก้า รอเก้านะครับ มาให้ชมกัน ก็มีการพิมพ์ออกมาใช้อย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับ แบบนี้นะครับ ตั้งแต่ปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด จนถึงปีพศสองพันห้าร้อยสิบเอ็ดนะครับ ประมาณยี่สิบเอ็ดปีนะครับ รูปแบบธนบัตรมีการผลิตออกมาถึงหกรุ่นด้วยกันนะครับแต่นักสะสมบางท่านก็แยกไว้แค่ห้ารุ่นนะครับ แต่ละรุ่น มีรายละเอียดเล็กน้อยที่เปลี่ยนแปลงไปในแต่ละรุ่นนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมนำมาให้ชมทั้งหกรุ่นกันเลยนะครับนำมาเทียบกันรุ่นต่อรุ่นเลยครับ ดูความแตกต่างของ แต่ละรุ่นเลยนะครับ เรามาดูรุ่นแรกเลยนะครับรุ่นแรก เลขแดงพระพักตร์หนุ่มนะครับ หรือนักสะสมเรียกว่าหน้าหนุ่มนะครับ คำว่า ธนบัตรนะครับ คำว่าธนบัตรมีตัวมีตัวการันนะครับอาจไม่ชัดนะครับ ลายน้ำพานนะครับดูดูดูลายน้ำนะครับ เป็นรูปพาน รัฐธรรมนูญนะครับ สำหรับ หน้าหนุ่มเลขแดงนี้นะครับถ้าท่านใดมีนะครับถ้าสภาพใหม่ๆนี้ สี่พัน ห้าพัน สบายครับ ราคาซื้อขาย กันนะครับ ด้านหลังธนบัตรครับ เรามาดูรุ่นรุ่นที่สองกันเลยนะครับ รุ่นที่สองนี้ก็พระพักตร์หนุ่มเหมือนกันนะครับแต่ว่าเลขเลขดำนะครับ ลายน้ำก็เป็นลายน้ำผ่านนะครับ ด้านหลังก็ เหมือนรุ่นหนึ่งนะครับ เพียงแต่เลขดำนะครับ นี่ครับ รุ่นหนึ่งกับรุ่นสองเลขดำกับเลขแดง หน้าหนุ่มครับ ลายน้ำผ่านนะครับ เรามาดูรุ่นที่สามกันนะครับรุ่นที่สาม รุ่นที่สามนี้ พระพักตร์แก่นะครับหรือนักสะสมเรียกว่าหน้าแก่นะครับ ลายน้ำก็ยังเป็นลายน้ำผ่านอยู่นะครับ ด้านหลังครับ คำว่าธนบัตรก็ยัง มีตัวการันอยู่นะครับ เรามาดูรุ่นรุ่นสี่เลยครับรุ่นสี่ สำหรับรุ่นสี่นี้จะแตกต่างจากรุ่นสามตรงที่ คำว่าธนบัตรนะครับ สังเกตนะครับ คำว่าธนบัตร ไม่มีตัวการันแล้วนะครับรุ่นสี่รุ่นสี่คำว่าธนบัตร ไม่มีตัวการัน ก็ลายลายลายน้ำพานอยู่นะครับก็ยังคงเป็นลายน้ำพาน ด้านหลังครับ ก็เหมือนกันนะครับ มาดูรุ่นห้านะครับรุ่นห้า รุ่นห้าคำว่าธนบัตรไม่มีตัวการันนะครับ แต่ลายน้ำเปลี่ยนแล้วนะครับลายน้ำเปลี่ยนมาเป็นรอเก้าครับ ด้านหลังครับ มาดู รุ่นหกครับมาดูรุ่นหก สำหรับรุ่นหกนี้ กับรุ่นห้านี้ พระภาคแก่ ลายลายน้ำรอเก้า จุดแตกต่างนะครับจุดแตกต่าง ข้อความแจ้งโทษครับเนี่ยด้านหลังนี้จะต่างกันครับ ตัวหนังสือเล็กครับ ข้อความแจ้งโทษจะต่างกัน โทษใหม่จะหนักกว่า รุ่นรุ่นห้าครับรุ่นหกนี้จะหนักกว่าครับ ก็รุ่นห้ากับรุ่นหกก็ไม่มีอะไรแตกต่างนะครับแตกต่างเฉพาะ ข้อความแจ้งโทษนะครับตรงนี้กับตรงนี้จะเปลี่ยนแปลงครับ ครับขอบคุณที่ติดตามชมนะครับสวัสดีครับ